สวัสดีจ้า อาจารย์อาจารย์อนามัยสิเด้อพี่น้องว่ามันดัดจริตไว้ ไอเดียใหม่บังเกิด เจิดจรัส เศร้าๆบัดนี้บ่ต้องไปเทศหยังดอกบ่ต้องไปหางาน ไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรแล้วไม่ต้องหางานนะคะ เป็นไอเดียใหม่ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาสิบกว่าปีเนาะ เป็นคนที่แบบว่า ตรงๆบ้านๆเกลียดก็ว่าเกลียด รักก็ว่ารัก เสียใจก็ว่าเสียใจ เมาก็ว่าเมาบ่ดีก็ว่าบ่ดีบ่ได้เคยบอกว่าเจ้าของดี เอาส่วนที่ไม่ดีของกูไปไหม ก็ไม่นะให้วางไว้ที่เดิม เอาส่วนที่ดีๆไป เออ แต่ว่าอยู่มาได้จั่งใดตั้งสิบกว่าปี สิบกว่าปีที่สร้างแล้วก็ทำมานี่ ได้มาด้วยน้ำตาบ่ได้มาด้วยน้ำตาด้วยมาหลายๆอย่าง แต่ว่าทั้งหมดทั้งอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมาน่ะ เงินเก็บเล็กผสมน้อยได้หลายนะ ได้หลายแล้วก็บ่ได้อวดในส่วนที่ยังบ่ได้อวด ไม่จำเป็นต้องโชว์ใคร แต่มีความเข้าใจว่า เออ เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้อง ขอเปลี่ยนใหม่ได้บ่ สิผิดบ่ถ้าสิเปลี่ยนใหม่ เออ ถามก่อน เพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาเราก็เป็นคนที่แบบง่ายๆบ้านๆบ่ต้องไปจ้างคนมาถ่ายให้บ่ต้องไปสร้างเรื่องราวบ่ต้องไปซื้อกับข้าวแพงๆบ่ต้องจัดหน้าฉากสวยหรูบ่ต้องแต่งตัวบ่ต้องแต่งหน้า อยู่ในชุดนอนเสื้อในก็เป็นเสื้อในก็โชว์แบบนี้ ก็ง่ายๆก็บ่เปลี่ยนนะคะ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนต่อไปนี้คือ มื้อนี้ลงคลิปไปเกือบสิบคลิป ได้ไอเดียเลยว่า อุ๊ย ยิ่งลงคลิปไปแล้วยิ่งมีคู่อริ และยิ่งมีคนเกลียดเรานะ คนเม่นมันก็จิหลาย เพราะคนเม่นมันหลายบาดนี่ว้ายมาจับสังเกตเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ฟังซื่อๆเด้ออย่าอิจฉากันเด้อบ่อยากบอกแล้วว่ารายได้หลายแฮงเด้ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนี่ รายได้เยอะมากนะคะ ตั้งแต่กัดกะลูกนะคะตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ ความชั่วร้ายอย่างต่างๆ ถามว่ากูอยากได้แบบนี้ไหม กูก็ไม่ได้อยากได้ แต่ผลพลอยได้มันได้แบบนี้ กูก็เอาค่ะ เพราะต่อไปกูบ่มีภาระเด้ เดี๋ยวต่อไปสูสิคันแข้วกูอีก เพราะว่า จริงๆอ่ะ สิ้นเดือนเนี้ย ก็จะแจ้งยอดแล้วนะ กูกลับมาจากเมืองไทย กูได้ตกเบิกเท่าไหร่อะไรยังไง รวมกับ YouTube กับความดราม่าของพวกสู กูก็คิดว่า เอ่อ เดือนที่ผ่านมากูกลับมาก็ได้ดราม่า กับก่อนกูสิกลับมาก็ได้ดราม่าอยู่มันบ่ได้หลายปานนี้ อันนี้เห็นยอดแล้วเด้บัดนี้มาฮอดมื้อนี้ป๊าดกูเป็นผู้สูญเสีย กูเป็นคนเสียศูนย์ แต่กูโดนน่ะ ก็ดี ดีตรงใด เอ้า กูจะทำอะไรได้ กูทำอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นไปก็ต้องเป็นไป แต่ถามว่ากูเมา กูเคาะหัวพ่อมึงไหม กูเคาะแม่มึงไหม ถ้ามันมีใครกระตุ้นกู กูจะด่าไหม เออ นะ ถ้ากูด่าแล้วไม่มีสาระและไม่มีชิ้นเนื้อเลวๆติด ก็ไปฟ้องกูติล่ะ เออ เดือดร้อนเนาะ เดือดร้อนแทนกัน เออ ก็เพิ่งรู้ว่า เออ คนเราบางทีไม่ต้องเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะในบ้านน่ะ เออ ในบ้านบ่จำเป็นต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเด้พี่น้อง บางเทื่อเราบ่จำเป็นต้องเลี้ยง เพราะมีสัตว์บางตัวที่สวามิภักดิ์แฮงเด้ แบบประเภทว่าหูหนาตาบอด อีประเภทประมาณว่า แบบบ่รู้บ่สนน่ะ บ่เบิ่งบ่งึด กูเบิ่งแล้วกูก็คิดว่าอันนี้ถูกก็ถูกไปเลยจ้า มันก็มีคนประเภทนี้นี่อยู่ ก็มีคนประเภทว่าเบิ่งกูคลิปแล้วแล้วเขาเข้าใจก็มี คนที่เข้าใจชีวิตเลยก็เข้าใจ คนไม่เข้าใจชีวิตต่อให้มึงจบปริญญายังไง มึงก็บ่เข้าใจชีวิตเนาะ ตอนนี้กูรออยู่เด้ เนี่ย เดี๋ยวกูจะบอกนะว่าเครื่องมือสื่อสารกูมีอะไรมั่ง ซัมซุงที่ถ่ายคลิปอยู่เนาะ Oppo เนาะ <coughs> Samsung iPad เนาะ อืม ยังบ่พอเดี๋ยวกูไปซื้อใหม่อีก iPhone เนาะ สี่เครื่องเนาะ มาจ้ะมา แม่เราอยู่ มาจ้ะ สูยิงสแต็ก มามา กูแฮงรวยเด้อบาดนี้ โอ้ย กูเข้าใจแล้วว่าลางคนนี่เขาสร้างคลิปเทื่อเดียวมันบ่ดัง เขาสร้างมาเป็นยี่สิบปีเขาก็บ่ดัง สร้างซั่วๆ จั่งว่าเขาจับใจคนได้เนาะ คนมันจะมีสัญญา สัญชาตญาณของ เอ่อ มนุษย์คนเฮาเนี่ยสิมีสัญชาตญาณของเจ้าของคือระแวงภัย แต่ว่ามันสิมีระแวงภัยที่ดีกับระแวงภัยที่บ่ดี ระแวงภัยที่บ่ดีก็คือแบบ เห็นเรื่องของชาวบ้านก็กลัวไปหมด หรือเห็นเรื่องของชาวบ้านก็เป็นเรื่องของกูหมด กับคนที่ประเภทว่าเรื่องของชาวบ้านก็เรื่องของชาวบ้าน เพราะเรื่องกูกูก็ไม่ไหว มันจะมีมนุษย์เนี่ย ขนาดมือห้านิ้วยังบ่เท่ากันเนาะ โดยดังนั้นกูรออยู่นะ คือกูว่างแฮง กูบอกสูว่ากูว่างแฮงนะคะ แล้วกูสิอัพคลิป อัพคลิปบ่อยๆ การที่อัพคลิปบ่อยๆ เกิด เกิดผลดีไหม เกิดผลดีค่ะ เพราะว่าแฮงอัพ YouTube มันแฮงลั่น มันแฮงแล่น มันแฮงไปอั่น ไปนำเสนอ นำเสนอ อ่า YouTube เฮาเนี่ยไปช่องอื่นอีกนะ มันจะไปแขวนอยู่ใต้ช่องผู้นั้น ใต้ช่องผู้นี้ คนดังๆ กลายเป็นว่าเงินเฮามันหลายบัดนี้ อืม ถามว่าทำ YouTube บ้านๆแบบกูนี่ เหมือนมีบางตัวที่มาเม้นไว้นะ คนอื่นเขามีว่า อ้าว กูจะต้องโชว์หมดเหรอ หน้าตากูเหลือเท่าไหร่ มีเท่าไหร่เนาะ ในชีวิตกู กูก็ไม่ต้องอวดรวยก็ได้มั้ง มีเก็บเป็นส่วนตัวก็ได้มั้ง ขนาดแค่กูโพสต์ไปเมื่อกี้ ก็ยังมีคนอย่างมึงอะ <laughs> ที่มึงก็อิจฉาในใจอะ คือสิบ่คักเนาะ แบบประมาณว่า คนอื่นเขาเฮ็ดแล้วเขารวยมีบ้านมีรถมีซื้อที่นามีซื้อที่ดินเอาแล้วมึงจะรู้ยังไงว่ากูทำกูอาจจะเป็นแบบ YouTube ระดับกลางๆไปเรื่อยๆแต่มึงจะรู้ได้ยังไงว่าว่ากูมีทรัพย์สมบัติอีหยังแน่แค่กูบอกว่าอ๋อกูถูกลูกผลาญเอาว่าง่ายๆเลย กูให้อีหยังแน่ถูกผลาญไปเท่าใดกูยังบ่หมดเด้เออ กูยังกู้กลับคืนได้นะคะ เออกลับไปเมืองไทยรอบนี้ กูโดนไปเยอะไหมก็โดนไปเยอะนะก่อนไปเมืองไทยกูโดนไหมกูก็โดนแต่โดนแล้วกูได้ทำมันก็คือแบบ กูจะไม่ต้องมาติดค้างอะไรอีกเข้าใจไหมคะ กูจ่ายกูเฮ็ดจังซี่กูสร้างอนาคตให้ถ้ากูบ่สร้างไปเฮ็ดอันนั้นให้นี่ รอก่อนเดี๋ยวรอก่อน อืมตอนไหน กูจี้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 ไปมึงมักบ่มักก็สร้างแต่ตอนนี้ถามว่ากูกูรู้สึกผิดบ่บ่เลยเด้ บ่มีความรู้สึกผิดในใจกูเลยกูบอกเลยแม้กระทั่งคนอยู่หรือคนตายเพราะกูได้ทำและทำเต็มที่แล้วค่ะ กูบ่ต้องรอพวกมึงมาตัดสินเพราะพวกมึงบ่ได้มาจ่ายเงินให้กูพวกมึงบ่ได้มาหาข้าวให้กูกินพวกมึงบ่ได้มารับรู้ยามกูลำบากนะคะ กูสิกราบและสู้หกคนที่เข้าใจกูเท่านั้นกูจะเอาแค่พลังบวกใช่กูเห็นแก่ตัวไหมใช่ กูเห็นแก่ตัวค่ะ กูสร้างพลังบวกให้ตัวเองเพื่อกูมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อกูมีกำลังใจที่ดีขึ้นกูบ่เอาพลังแย่ๆพวกมึงไหวอยู่แล้วเพราะพลังแย่ๆพวกมึงคือหนึ่งและอิจฉา ริษยาแน่ๆ แล้วกูถามว่าแม่พวกมึงอะทำไม่ได้เท่ากูหรอก แล้วกูให้แล้ว ทำไมกูจะพูดไม่ได้ ก้อนเลือดกูไหมใช่ แต่กูทำ YouTube มากูสั่งสอนคนมากูบอกว่าอันใดดีเอาไปใส่อันใดไม่ใช่เอาวางไว้ที่คลิปกูคลิปกูเนี่ย ทำไมกูจะพูดไม่ได้ ในเมื่อทุกบาททุกสตางค์สิ่งที่มันแดกของกูไป มันเป็นเงินที่กูเฮ็ดมาจาก YouTube กูบอกมันเฮ็ดซอยมันบอกว่าไม่ไม่ชอบให้ไปเรียนนวดไม่ไม่ชอบ ให้ไปเรียนอะไรไม่ไม่ชอบแต่กูบังคับเพราะกูเมื่อยแล้วสี่สามสิบแล้วกูยังแบกอยู่ กูก็ต้องหาทางออกของกูทางออกของกูคือไปเมืองไทยรอบนี้แล้วไงก่อนกูจะไปกูตัดสินใจแล้วว่าขาดคือขาดจบคือจบ ถ้ามึงยังโง่อยู่แล้วมึงไปดูมึงไม่ไปดูเรื่องราวที่ผ่านมามึงก็ยังเป็นคนโง่อยู่มึงไม่ได้รู้เรื่องราวของชาวบ้านเขาเลยว่าเขาเกิดอิหยังขึ้นเขาสร้างอิหยังเกิดขึ้นสตอรี่มันเกิดขึ้นบ่ได้หรอกค่ะถ้าบ่มีเรื่องเล่าเพราะชีวิตกูสร้างมาได้กับมือใน YouTube กูสร้างมาด้วยเรื่องเล่าของชีวิต ใช่กูแบบไม่ต้องพูดอะค่ะบ่ค่ะ กูบอกแล้วกูไปแถเสาไฟฟ้าแล้วลูกเกิดมาบ่ได้ กูบอกแล้วจบก็คือจบกูไม่พร่ำเพรื่อไม่พรรณนา กูก็บ่ได้พร่ำเพรื่อบ่ได้พรรณนาเพียงแต่กูพูดว่าข้อด้อยและข้อเสียพวกมึงรับบ่ได้ก็คือพวกมึงเป็นลูกที่เนรคุณไง พวกมึงที่ฟังคลิปกูแล้วพวกมึงสิตายอยู่นี่พวกมึงกันใจสิตายอยู่นี่ก็คือมึงเป็นลูกที่แบบทำไม่ได้ไงเป็นลูกที่เนรคุณไงมึงรับไม่ได้ในสิ่งที่เขาทำให้มึงไง กูถามก่อนว่าจะคืนกูยังไงก่อน ถ้ากูเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ไม่ต้องคืนกูเลย ไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยค่ะถ้ากูสมมุติว่ามื้ออื่นตื่นเช้ามากูย่างไปลงในกระไดแล้วกูคนพิการ กูก็บ่เรียกหา ถ้ามื้ออื่นตื่นเช้ามามึงเสือกไปเหยียบขาคนดังหรือมึงเสือกได้ ได้อนาคตที่ดีกูก็บ่ได้บ่ต้องบอกว่ากูเป็นแม่ ไปเบิ่งคลิปกูก่อนก่อนสิมาสารแหน่พิมพ์แล้วก็มีสมองค่ะอย่าเอาบรรทัดฐานสมองซั่วๆของมึงอ่ะ มาชี้ชะตาชีวิตของคนนั้นผิดคนนี้ถูก แต่กูสิบอกว่ายิ่งดราม่านะต่อไปกูสิได้ฮู้แล้วเพราะว่ากูเฮ็ดแบบเรียบๆบ้านๆแบบบ่ต้องอิหยังเลยอ่ะ เสื้อในบ่ใส่อ่ะใส่เสื้อบักกะโลงกะเลงชุดนอนกูก็ถ่ายได้หน้ากูบ่ต้องแต่งกูบ่ต้องสร้างเมคอัพหยังเลยในชีวิตบ่ได้สร้างความลำบากให้กูเลยแต่เงินน่ะมันมากมากจริงๆ อืม กูต้องอวดรวยด้วยเหรอมันไม่จำเป็นใช่ไหมเออ ถึงกูไม่อวดรวยก็มองดูข้างหลังกูสิว่ากูทำอะไรให้ใครบ้างแล้วกูทำแบบ กูไม่เคยคิดนะ กูคิดว่ากูเฮ็ดดีที่สุด ใครไม่คบกูกูไม่ได้สนใจนะคะเพราะว่าทุกวันเวลากูเสียใจก็ไม่มีใครมาร้องไห้กับกูแล้วกูจะบอกคำหนึ่งว่าการอยู่เมืองนอกมึงอย่าไปคิดว่ามึงจ่ายเงินได้หลายมึงยอมเขาหมด มื้อนึงเวลามึงบ่มีทางไปแล้วเขาสิมาซอยมึงบ่มีทางหรอกค่ะคนอยู่เมืองนอกยิ่งเห็นแก่ตัว กูสิบอกคำว่าเห็นแก่ตัวเพราะกูเห็นมาหลายแล้ว แล้วกูก็พึ่งสังวรในตัวกูอยู่ว่าถ้าบ่มีพ่อใหญ่กูเซฟเงินไว้แล้ว ถ้ามึงบ่ไปเบิ่งคลิปกู แล้วสิฟ้าวมาสารแหน่พิมพ์นะ มึงโง่ โง่โง่อีหลี โง่อีหยังเป็นหยังบ่เบิ่งว่าชีวิตคนที่เขามีปัญหาเขาจริงใจเว้ากับสูแล้วสิกูแบบแต่งตัวมาสวยๆปัญหาชีวิตบ่ต้องเว้าอิหยังก็บ่ต้องเว้าแบบทุกอย่างดีหมดบ่ค่ะกูบ่เฮ็ดเพราะมันการฝืนใจกูก็บ่มีในคลิปของกูแล้วก็บ่มีช่องของกูค่ะ แต่สิ่งที่กูอยู่ได้ทุกวันนี้ด้วยความจริงใจไง สองแสนกว่าคนนี่กูบ่จำเป็นต้องอยากได้ยอดเพิ่ม เพราะว่ามันตายตัวแล้วอ่ะคือเข้าใจคำว่าอิ่มโตบ่สูเข้าใจคำว่าอิ่มโตบ่ กูบ่ได้เฮ็ดงานจริงค่ะ แต่กูมีเงินเดือนกินจากรัฐบาลนะคะ อันดับแรกเลยมั่นคงเลยเงินเดือนจากรัฐบาลนะคะ กูไม่อธิบายนะคะ แต่สูยังงงสูต้องไปเบิ่งคลิปย้อนไปก่อนเด้อ บาดที่นี่ เงิน YouTube เนี่ย มันต้องจ่ายภาษีแน่ๆอยู่แล้วค่ะ คนรับ เงินเดือน YouTube กูก็ได้อยู่แล้วอ่ะ อืม แล้วตอนนี้กูจะบอกว่ากูปลื้มไหมอืมแต่แอบดีใจนิดๆ ไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมาวุ่นวายกับใครไม่ต้องมาน้อยใจว่าเออ ให้ก็ ให้ก็ผิดบ่ให้ก็ผิดขนาดให้ยังบอกว่าบ่ได้เออก็บ่เป็นหยังไง เพราะบ่มีหยังเกี่ยวข้องกันแล้วอ่ะ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยทุกวันนี้บอกเลยว่า หมดลมหายใจก็คือหมดหมดทุกอย่างแล้ว กูบอกไปแล้วเสียว่ากูนั่งไห้ทุกวันบอกค่ะบ่ความเสียใจกูเก็บไว้ข้างในค่ะ กูสิหกสิบแล้วค่ะ กูต้องใช้ชีวิตกูให้มีความสุข กูต้องใช้ทุกวินาทีกูให้มีความสุขนะคะ ต่อไปนี้มึงกล้าพิมพ์ มึงก็กล้ายอมรับนะจ๊ะ ตอนนี้กูรอคอมเมนต์อยู่ไม่มีหมาตัวไหนกล้าเมนต์เลย เออ กูจะลงเป็นยี่สิบคลิปก็บ่เป็นหยังกูเป็นช่องของกูเน็ตบ้านกูค่ะ แต่ยิ่งดราม่านะคะ กูยิ่งได้เงินนะจ๊ะ เออ ต่อไปกูจะเฮ็ดประมาณว่า อืมเฮ็ดเร็วๆเฮ็ดสวยๆพวกมึงมาดราม่านะ แล้วกูก็ได้เงินหลายอีก อืม ของเดือนเนี่ย วันที่ยี่สิบสามน่ะ กูฮู้แล้วว่ากูได้เท่าไหร่ แต่ว่าของเดือนเนี่ยที่สูมาแดนว่ากูเนี่ย มันสียกยอดไปจ่ายกูเดือนหน้านะจ๊ะ ของที่สูดราม่ากูตอนกูอยู่เมืองไทยเนี่ย ซึ่งเพิ่งซื้อมาจ่ายกู วันที่ยี่สิบสามเดือนนี้นะจ๊ะ เหมือนเราทำงาน กูทำงานที่ประเทศสวีเดน ถ้ากูเริ่มทำงานเดือนนี้ กูไม่ได้เงินเดือนนะจ๊ะ กูไปรับเดือนหน้า ก็เหมือนมูสูดราม่ากูไว้เดือนที่แล้ว อยู่เมืองไทยน่ะ กูเพิ่งไม่ได้รับยอดเด้มานี่ยอดตอนกูอยู่สวีเดนเนี่ย สูดราม่ากูนี่สูฮูว่าว่า double กูก็บ่ได้ให้พวกสูอิจฉาเด้อ แต่กูบอกเลยว่าถ้ากูพูดจั่งซี้กูสิสร้างความดราม่าไว้หลายๆ รับไม่ได้ละกันเวลากูแจ้งยอด รักนะจุ๊บๆสร้างมาเลยจ้ะ กูไม่กลัว กูกลัวพวกมึงตายก่อน